สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง คุณลุงแดงเราอยู่ที่ไหน
เช้านี้อยู่ที่วัดหนองข้อหมู
เมื่อเช้าเราได้ใส่บาตรพระ
มาวัดวัดค่ายสองลูก
ท่านประกรณ์ แล้วก็พระลูกวัด แล้วก็หลวงตาฝน พระตีลงสีข้าว ตั้งแต่ ก็หลายวันนะเนาะที่ป้าตาไม่ได้ไม่ได้มาใส่บาตร เพราะว่าไปโรงพยาบาล ไปเช็คร่างกายนี่เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็ต้องไปทำหน้าที่แม่ ดูแลอาหารการกินของน้องอิ่ม แช่ทำแช่ใส่ช่องฟงช่องฟิตให้เรียบร้อย ส่วนของคุณลุงแดงนี่ป้าตาก็เตรียม
เรียบร้อยแล้ว
อาหารแช่ช่องฟิตเต็มอัตราส่วนเลยนะคะ แล้วก็ที่เหลือจากนั้นก็ ให้ดูแลเอาเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพระท่านขึ้นอาสนะเลยดีกว่านะคะ
มาไหนที่บ้านก็ไม่เล่า
ไม่พาได้
เด้อ
โอ้ยเสียตรงนี้ออกกันเอง ไม่ไปเกี่ยวทางนู้นไม่เกี่ยวออก
เรา
เขาหายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ
เราจะได้แบ่งอาหารถูกนะสาธุ
เออ เอาไปเขาหายเขาหายไปแล้วเก็บไปแล้ว
เราจะได้แบ่งอาหารถูกว่า ว่ามันแบบไหน ที่บ้านก็มาเล่าก็ว่า
นี่มา มามันนั่นก็มากันถึงห้วยมาหาเราว่าไม่เอาแค่หน่อยมันคืนได้เฮ้ยหลักมันล้านแต่
ทั้งหมดแล้ว
ได้ทางไอ้ทางนู้นเราก็เป็นเจ้าภาพเองกับเขาอะไรให้ เขาบวช
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
มาทำจิตของเราให้สบายต้องตั้งใจนะโมตั้งใจกราบพระบูชาพระมหากราบศีลพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับเชิญตั้งนะโมพร้อมกันบูชาพระรัตนตรัยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สา ธุ
สีเลนะนิพพุติงยันต
สา
ิ
ธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทะกัง อุทกมะรัง พุทธัสสะ ปูเช มะ เอาต่อไปถวายพระพระสงฆ์อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยญาติทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ ญาติโยมทุกท่าน วันนี้ วันที่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หก สิบเจ็ด ตรงกับวันเสาร์ ขึ้น แปดค่ำ เดือนแปด ปีมะโรง เป็นวันพระ เล็ก ก่อน เข้าพรรษา หนึ่งวันพระ เพราะวันพระหน้าเป็นวันอาสาฬหบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันนี้ วันรุ่งขึ้นก็จะเป็นวันแรมค่ำหนึ่ง เดือนแปด เป็นการ ก้าวเข้าสู่ฤดูฝน เป็นวันแรก พระพุทธเจ้าจึงทรง วาง บัญญัติ ว่า ให้ภิกษุ หยุดอยู่กับที่ณที่ใดที่หนึ่ง ที่เรียกกันว่าจำ จำก็คือเข้าไปอยู่ในที่นั้นนะ พรรษา แปลว่า ฝน หรือฤดูฝนนั่นเอง เอามารวมกันก็เรียกว่า หยุด ในฤดูฝน ห้ามจาริกไปในที่ต่างๆ เพราะเป็นฤดูที่ ประชาชนทั้งหลายได้ลงพืชพันธุ์ธัญญาหารไว้ในพื้นที่ตนเอง เมื่อภิกษุ ไม่หยุด ก็จาริกกันไป ก็ไปเหยียบย่ำพืชพันธุ์ธัญญาหารเขาเสียหาย นั่นคือการจำพรรษา แต่วันนี้เป็นวันพระ ก่อนเข้าพรรษา เพราะนั้นพวกเรา อย่ามัวประมาทอยู่ อย่ามัวประมาทอยู่ ประมาทก็หมายความว่าปล่อยให้วันเวลามันล่วงไป โดยที่เรา ไม่รีบเร่งทำความดี ถ้าจะกลับความ คล้ายๆกับว่าพูดเน็กๆว่า อย่ามัวแต่หลงระเริงรักคนอื่นอยู่เลย อย่ามัวแต่ประมาทไม่เห็นความสำคัญของตัวเองอยู่เลย มันจะทำให้พลาดจากความดีทั้งหลาย